ทุกคนค่ะนัดอยากรีวิวสิ่งนี้มากคือเราเราเป็นคนที่ชอบไปเซเว่นแล้วก็ชอบไปแบบอัปเดตว่าเซเว่นมีอะไรใหม่บ้างวันนี้ไปเจอสิ่งนี้มาซึ่งแก ตำไทยไข่เค็ม มันมาอย่างนี้แล้วมีไข่เค็มอยู่นี่ครึ่งซี่ครึ่งซี่ครึ่งลูกเออมันมีมาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้จะมาลองชิมกันนะคะคือแบบว่าเราอะชอบความเป็นเซเว่นมากเลยมันมีอะไรใหม่ๆให้เราแปลกใจได้ตลอดเวลาแต่ล่าสุดคือตำไทยไปลองกัน แล้วแบบมีถั่วด้วยนะมะเขือเทศคือแบบแก อันนี้เท่าไหร่วะน่าจะสามเก้าหรือสี่เก้าเนี่ยจำไม่ผิดนะ ไปกันเลย มา test กันเดี๋ยวมาชิมให้ดู อันนี้คือแบบตีหนึ่งครึ่งนะเชียงใหม่ตอนนี้หนาวมากอะค่ะสิบสามองศานะอันนี้นัดอยู่แบบอยู่ไม่ไกลจากนิมมานเลยนะทุกคนคืออันนี้ในเมืองอะสิบสามองศาไม่อยากจะคิดว่าแบบบนดอยแบบม่อนแจ่มเออเชียงดาวดอยหลวงมันจะหนาวขนาดไหนนะอุ้ยนี่น้องไข่เค็ม แล้วก็ มีกุ้งน้องกุ้งนะคะ กุ้งเฮ้ยถั่วลิสงหล่นละ หล่นละหล่นละหล่นละเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวแล้วก็น้องเส้นมะละกอมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ เขาจะมี เป็นน้ำส้มตำมาอย่างนี้เห็นไหม ขออ่านวิธีกินก่อนนะ ตัดแบ่งไข่เค็มด้วยฉีกทุกอย่างใส่ไปเขย่าคลุกๆแล้วก็เขาจะมีถั่วกับอะไรนะ มะเขือเทศอยู่ตรงนี้นะคะ ชิมเส้นก่อน เส้นกรอบนะอืม มีมะเขือเทศและชินีมาให้อย่างนี้นะคะไม่ตัดละเราก็จะตามนี้เลย ฉีกตรงไหน เราตัดไข่เค็มนะคะแบ่งไข่เค็มเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เดี๋ยวขยับอีกรอบนึง อืม ไม่ขยับหรอกไม่ได้ไม่กินว่ะ อะไรอ่ะมีฉันจะกินส้มตำกี่โมงก็ได้เลยวะไป อืมเส้นกรอบมาก อร่อยเลยนะขอชิมอีกที อืม อร่อยเลย ไม่หวานเกินไป อืม รสชาติตำไทยที่ถูกต้องคนลองไปตำนะคือแบบอร่อยมากอร่อยแบบอืมน่าจะว่าจะอร่อยอะ เซเว่นค่ะ I love ส้มตำไทยไข่เค็มมึงกินส้มตำเวลาไหนก็ได้ไปกันเลย